สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 ธันวาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของคริปโตตอนนี้ยังคงบวกนะครับ แล้วก็บวกอยู่ที่3ล้าน4นะครับ3ล้าน48,000 3ล้าน4 3ล้าน4แสน84,000นะครับ ก็มีแต่ 44 นะครับ 484 นะครับ ส่วน BTC ที่เป็น USD นะครับยังคงอยู่แนวบวกนะครับ ก็อยู่ที่ 100ไม่ใช่นะครับ อยู่ที่ 1 1แสน 1 1,000 ดอลลาร์นะครับ101,000 ดอลลาร์ 96 ดอลลาร์นะครับ บวกไป 697 ดอลลาร์นะครับ ส่วนของเงินบาทไทยก็บวกไป 24,000นะครับ 24,000 24,400นะครับ ก็เป็นจังหวะค่อยๆ sideway นะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ sideway sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เมื่อนะครับตัวคริปโตตัวใหญ่ๆนะครับตัว BTC sideway up เนี่ย ราคาตัวน้อยๆเนี่ยก็ต้อง sideway ขึ้นตามนะครับ กำลังจะบวกขึ้นตามนะครับ แต่ว่า โดยหลักการของคลิปนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับ BTC เพื่อให้เห็นว่า BTC นั้นมีโอกาสไปอย่างไร แล้ว มันก็คือจะตกผลึกว่าตัว stable coin หรือ alternative coin เนี่ย มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นหรือพุ่งตามอย่างไรนะครับ เราก็เข้าไปดูเลยนะครับ ตัวแรกก็คือตัว BTC นะครับ วันนี้เรามาดู BTC ว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band บีบตัวเข้าหากัน แล้วราคาเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้น ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับ ราคาของ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วเขาเลือกข้างขาขึ้น ราคาก็จะพุ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับตรงนี้นะครับ เมื่อราคานะครับเขาขอดเข้ามาแล้วเลือกข้างนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ พุ่งขึ้นไปต่อ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าจุดสูงสุดนะครับของกรอบ linear regression เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันจะไปที่ 4 ล้านนะครับ จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นี้นะครับ ไปที่ 4 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงราคาก็ต้องค่อยๆ ไปที่4ล้าน2นะครับ ตัวนี้ก็ต้องรอว่า ถ้าดูจากจังหวะและโอกาสก็จะไปภายใน 1-2 เดือนนี้นะครับ ก็อย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับว่าการเคลื่อนที่ของเขานะครับเป็นการเคลื่อนที่ทาง sideway มาทางด้านข้างนะครับ ก็จะมาถึงจุดตรงนี้นะครับ เขาจะมาจากถึงตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ อาทิตย์กว่าๆนะครับ อันนี้ก็คือเราดูภาพใหญ่โดยรวมนะครับ ส่วนถ้าเราจะตัดสินใจนะครับ อันนี้เราต้องใช้เครื่องมืออีก 2 ตัวนะครับ ในหน้านี้เราจะเห็นเครื่องมืออยู่ 2 ตัวก็คือเครื่องมือของ Bollinger Band กับตัวLinear Regression นี้นะครับ มี BB กับตัว Linear Regression นะครับ Linear Regression ก็จะบอกทิศทาง sideway ขึ้นไป ส่วน Bollinger Band ก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะพุ่งขึ้น หรือจะมีแนวโน้มเป็นจังหวะแนวโน้มใดของราคานะครับ เราจะรู้จาก การดู Bollinger Band แล้วก็การดู Linear Regression นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราดู 2 ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะเข้าซื้อ หรือเราอยากจะเข้าขาย หรือเราอยากจะตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใด ต้องดูจาก MACD และ RSI นะครับ อันนี้ก็คือว่าหน้าสำหรับ คนธรรมดาก็จะใช้ทีละ2เครื่องมือก็คือ เมื่อเราใช้ 2 เครื่องมือแรกเสร็จเราก็ต้องลบนะครับ อันนี้คือของคนธรรมดานะครับ สำหรับของคนพิเศษก็คือเขาสามารถซื้อเครื่องมือนี้ได้นะครับ หมายความว่า ซื้อได้เลยไม่ต้องมารอ ค่อยๆดูไปนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ท่านนักลงทุนจะถนัดและกันนะครับ แต่ว่าของลุงนี่คือนิยมใช้ของฟรี แล้วก็ทำเงินจากการ ฟรีๆเพราะว่า เรามีเวลาเยอะนะครับ หลายท่านบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาไม่อยากจะใช้เวลามามากในการเทรด คือพวกนี้เขาเป็นพวกประมาณใช้ข้ออ้างว่าเขาเทรดไม่เป็นนั่นเอง เขาไม่รู้ว่ากราฟใช้ยังไง กราฟจะต้องดูยังไง จะต้องใช้อะไรในการดูกราฟ เขาก็เลยบอกว่า เขาไม่มีเวลาดูมาก เขาไม่มีเวลาที่ทำอะไรมากมาย เพราะเขาต้องทำงาน ก็มีคนว่างงานเหมือนลุงนี่แหละครับ ก็มาดูว่าจังหวะของแต่ละตัวนั้นจะทำยังไงกันบ้างนะครับ เราก็เข้าใจเป็นเรื่องของเรานะครับ อันนี้เราก็มาในแนวโน้มของเรานะครับ จังหวะที่เราจะตัดสินใจเราก็จะตัดสินใจจากนะครับเครื่องมือ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ MACD นะครับ MACD เราก็มาปรับให้มันเส้นมันหนาขึ้นมาหน่อย เพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้นมา ก็ปรับอยู่แค่นี้นะครับ เข้าไปปรับเส้นให้มันหนาขึ้นมา ให้เห็นชัดขึ้นมา แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มาที่ตัว RSI นะครับ เราก็มาปรับให้มันชัดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะนี้นะครับ MACD บอกว่ากำลังจะซื้อได้ เพราะอะไรครับ สิ่งที่มันบอกก็คือว่า MACD Oscilloscope เป็นสีขาวนะครับ ในหน้า MACD เนี่ยนะครับหน้า MACD เนี่ยนะครับหน้านี้เนี่ยนะครับ มันจะระบุโดยละเอียดแต่เราต้องค่อยๆเข้าใจเขานะครับ ว่าเขาระบุอะไรมาบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดูเฉยๆแล้วเราไม่รู้อะไรนะครับ MACD เนี่ยนะครับเขาจะระบุเส้น MACD คือเส้นสีน้ำเงินนะครับถ้ากำลังจะชี้ขึ้นนั่นคือกำลังจะตั้งท่ากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ MACD Oscilloscope สีขาวนี่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เป็นสีขาวแสดงว่าเขามีแรงมี demand มีแรงซื้อเข้ามานะครับ เมื่อมี demand มีแรงซื้อเข้ามาแล้วราคาขึ้นอยู่เหนือเส้นกึ่งกลางเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ เป็นแนวซื้อเมื่อนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ให้เห็นกันนะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวแล้วก็เป็นสัญญาณการซื้อนะครับ เนี่ยเราดูจากตรงนี้เราตัดสินใจจากตรงนี้ว่า เราจะเข้าซื้อเมื่อนะครับ MACD สีน้ำเงินชี้ขึ้นนะครับแล้วตัดกับเส้น Signal นะครับ ยิ่งตัดเส้น Signal ได้ดีเมื่อไหร่แสดงว่าราคาจะยิ่งพุ่งแรงขึ้นไปเท่านั้นนะครับ และนะครับเมื่อ MACD เราดูแล้วเป็นจังหวะขาขึ้นพร้อมที่จะเข้าซื้อนะครับ ถัดมานะครับต้องดู RSI นะครับหรือว่าดู RSI ก่อนก็ได้เพราะ RSI เขาเป็นนางเอกนะครับเป็นหรือเป็นสุภาพสตรีที่อ่อนโยน ตัดสินใจได้รวดเร็วนะครับ วันนี้บอกอยากจะกินอันนี้ บ่ายมาตัดสินใจใหม่ไม่กินนะครับ หรือว่าอยากจะไปดูหนังเรื่องนี้ สักพักบอกไม่ดูแล้วอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือว่า มีความ สับสน ปนเปในตัวเองนะครับ คืองอนแล้วก็งอนไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ RSI นะครับ ตัวนี้สัญญาณดีนะครับ เพราะอะไรครับ สัญญาณชี้ขึ้นแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณการตัดขึ้นไป แสดงว่าเร็วๆนี้ตัว Bitcoin จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ คำว่า sideway นะครับทิศทางของการ sideway นะครับ ทำไมถึงต้องเรียกว่า sideway เพราะว่าภาษาอังกฤษเขาบอกเช่นนั้นใช่ไหมครับ ในการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เรากลับมาที่พื้นฐานของมัน ราคานะครับจะมีทิศทางอยู่ 3 ทางก็คือ sideway sideway คือ sideway ออกข้างนะครับ กับ sideway up ก็คือขึ้นด้านบนนะครับ และก็เมื่อมีด้านบนก็ต้องมี sideway down นะครับ3ทิศทาง อันนี้เราก็มาเล่าย้อนความหลังให้ฟังก่อนกันหน่อยนะครับว่า ในการเคลื่อนที่ของราคามี 3 ทิศทางนะครับไอ้ที่เวลา ลุงเรียกไปเนี่ยลุงจะบอกว่า sideway บ้าง sideway up บ้าง sideway down บ้าง ทุกคนต้องเข้าใจกันนะครับ เราก็เป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ราคาจะเป็น 3 ทิศทางนะครับของราคานะครับ เมื่อนะครับเราเข้าใจทิศทางราคาแล้วนะครับ เราก็ไปอีก ไปดูอีก จุดหนึ่งที่ต้องเข้าใจกันก็คือเมื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเรียก คือเราต้องใช้ทำไมเราถึงต้องใช้ตัว linear regression เป็นตัวสำคัญนะครับ เมื่อราคาวิ่งมาเนี่ยนะครับ เมื่อราคาวิ่งขึ้นมานะครับ ราคากับเวลาวิ่งมาเนี่ยนะครับ เขาจะเกิดอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวสูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุด ราคาต่ำสุดก็จะวิ่งขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ อันนี้โดยหลักการนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนั้นราคาจะเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แต่โดยหลักการแล้วราคาจะเป็นไป 80-90%เป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลุงก็จะขอแนะนำตัวหนึ่งนะครับว่า เราสามารถจะดู linear regression ได้นะครับ โดยไม่ต้องจ่ายตังค์ก็คือตัวนี้นะครับ เราเลื่อนมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว linear regression นี้นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ตัวภาพที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาเลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะดูว่า linear regression นั้นเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ คลิกที่ต่ำสุดแล้วก็คลิกที่สูงสุด คลิกที่สูงสุดนะครับ มันก็จะกลายเป็น linear regression ให้เรานะครับ เอาแล้วเราทำไมต้องไปดู linear regression ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบเมื่อสักครู่นะครับว่า ในการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ สูงสุดต่ำสุด มันจะอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวสูงสุด แล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุดคือสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ท่านจะเห็นว่าราคานะครับ มันจะล้ออยู่ในกรอบ linear regression เมื่อเข้าต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จก็จะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะต่ำสุด และต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด คล้ายเป็นเส้นโค้ง คล้ายเป็น sine wave ตลอดเวลานะครับ แต่โดยทั่วไปมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับ เห็นไหมครับว่า ราคามันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจในหลักการนะครับ อันนี้เรามาดูภาพตัวใหญ่ของ BTC ก่อนที่จะไปดูตัวเล็กๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัว stable coin ตัวต่างๆนะครับ อันนี้เราเห็นว่าจังหวะของมันกำลังชี้ขึ้น เช่นเดียวกันกับ MACD นะครับ เช่นเดียวกันกับ RSI นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้าราคาจะพุ่งขึ้นใช่ไหม เราก็จะดูใน time frame 4 ชั่วโมงข้างหน้าว่าราคาเป็นอย่างไร มีแนวโน้มเช่นไรนะครับ จะมีราคาพุ่งขึ้นใช่หรือเปล่านะครับ ก็ดูจาก RSI อันดับแรกดูจาก RSI ก่อนนะครับ ตัดขึ้นและชี้ขึ้น แน่นอนว่ายังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ MACD Oscilloscope เป็นสีขาว MACD ยืนเหนือเส้น Signal พุ่งขึ้น แสดงว่าราคาจะต้อง sideway up ขึ้นไป เป็นแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน เราก็ควรจะซื้อนะครับ หรือควรจะถือต่อไปนะครับสำหรับตัว BTC นะครับ อันนี้เราก็มายืนยันกันนะครับ แล้วราคามันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่3ล้าน4ต่อไปก็จะไปที่3ล้าน5แล้วก็จะไปที่3ล้าน6ไปที่4ล้าน2ในที่สุดนะครับ ในอาจจะเป็นปีใหม่ก็ได้นะครับ ปีใหม่เราก็เห็นว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ จะเข้าสาบานตนในวันที่ 20 รับตำแหน่ง โดยดุษฎีโดยแท้จริงก็จะเป็นประธานาธิบดีก็คือต้นปีหน้านะครับมกรานะครับ เพราะฉะนั้นก็รอประธานาธิบดีทรัมป์อย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดท่านได้รับตำแหน่งท่านมีอำนาจเมื่อไหร่นะครับ ก็ถือว่ากลุ่ม BTC เนี่ยจะติดปีก แล้วก็มีพลังมีกำลังซื้อเข้ามานะครับ ก็จะทำให้ราคากระฉูดขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง แต่ว่าท่านยังไม่ต้องเชื่อลุงนะครับ สิ่งที่ลุงเล่าไปเนี่ยทุกท่านอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้ฟังหูไว้หูนะครับ คือเราจะเป็นนักลงทุนที่ดีนะครับ เราต้องรู้จักฟัง รู้จักรับฟัง แล้วนำมาข้อมูลมากลั่นกรอง ส่วนข้อมูลนั้นมีความเป็นแท้เท็จจริงหรือไม่อย่างไร เราก็ค้นหาด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปเชื่อลุงนะครับ อย่ามาเชื่อลุงคนนี้นะครับ ลุงคนนี้ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเชื่อลุงนะครับ แต่ว่าลุงจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังถึงแนวโน้มต่างๆ ซึ่งท่านควรที่จะนำไปวิเคราะห์ แล้วก็นำไปวางกลยุทธ์ด้วยตัวท่านเอง ด้วยความเคารพนะครับผม ก็คือจะเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ ส่วนท่านจะเชื่อหรือเปล่าหรือไม่เชื่อ เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วก็วางแผนตามนั้นนะครับ อันนี้คือเราดูแนวโน้มว่าเราจะเข้าซื้อหรือเราจะเข้าขายนะครับ เราดูจาก 2 ตัวคือ MACD และ RSI นะครับ นี่ก็คือจังหวะที่เราจะเข้าซื้อเข้าขายนะครับ อันนี้เราดูจาก time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ คือ time frame สั้นๆ เล็กๆ ไปเนี่ย เราจะต้องเชื่อ time frame เล็กๆ เพราะว่าคือถ้าบอกว่า time frame 1 ชั่วโมง ก็คือใน 1 ชั่วโมงมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตามที่มันเป็นไปนะครับ อย่างเช่น 1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นและ sideway ไปแต่ด้านข้างนะครับ เราดูจากตรงนี้ เราดูจาก RSI แล้วก็ MACD นะครับ แต่ว่ามันเป็นผลบวก เพราะว่ามันอยู่ฝั่งแดนบวกนะครับ มันอยู่ในฝั่งแดนบวก ก็คือยังคงมีโอกาสบวกขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตีความจากตรงนี้นะครับ ยิ่งนะครับ ยิ่งถ้าเรา แคบเข้าไป คือเลือก time frame นี้แคบเข้าไปเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้ยิ่งต้องเชื่อมั่นมันนะครับ แต่ว่าลุงเวลาลุงมาดูเนี่ยลุงจะเล่าจาก time frame day ก็คือ 1 วันเนี่ย ดูกว้างๆให้ทุกคนพอจะเข้าใจในหลักการ แต่ว่าเวลาทุกคนไปซื้อจริงๆนะครับ ลุงอยากให้ดูทุก time frame เลยนะครับ ลุงอยากจะให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูทุก time frame ไล่มาตั้งแต่ time frame 5 นาที3 นาที 5 นาที 15 นาที 45 นาที ทุก time frame มันต้องบวก แล้ว RSI ต้องชี้ขึ้น MACD ต้องชี้ขึ้นนะครับ เราถึงจะเข้าและเข้าซื้ออย่างจริงจังนะครับ ตัดสินใจซื้อเข้าซื้ออย่างจริงจัง จากทุก time frame มันเป็นบวกนะครับ อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า โดยทั่วไปส่วนใหญ่มันจะค้าเข้ากันไปนะครับ แต่ว่าท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านเองว่า ท่านจะเข้าซื้อหรือเปล่า หรือท่านจะทำลงทุนหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้สาเหตุที่ว่าเราจะต้องค่อยๆดูและอย่าเพิ่งเชื่อใครนะครับ นอกจากตัวท่านเองว่าท่านเข้าไปเช็คในทุก time frame นั้นๆแล้วนะครับ เพื่อยืนยันว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นและเราเข้าซื้อได้ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ด้วยความเคารพนะครับแต่ทำไมลุงจะต้องมาเล่าไอ้ตัวเดียว เล่าอยู่ตัวเดียวเนี่ย แล้วทำไมไม่เล่าตัวอื่น อยากฟังตัวXRP บ้างเป็นยังไงบ้าง อยากฟัง HBAR บ้างเป็นยังไงบ้าง อยากฟัง ADA บ้าง ถ้าเกิดฟังอันเดียวนี้เข้าใจทุกคนก็ไปดูได้ตัวเองนะครับ ไม่ต้องถึงมือลุงใช่ไหมครับ ไม่ต้องถึงลุงมานั่งเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็ลองไปทดสอบด้วยตัวของท่านเองนะครับ เมื่อทุกท่านเข้าใจจากสิ่งที่ลุงอธิบาย ตัวบิตคอยตัวนี้แล้วนะครับ เมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านก็สามารถที่จะไปดูด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับ ที่ทุกคนจะไปใช้ประสบการณ์มา แล้วก็ไปเปิดโดยตัวเองนะครับ ก็ฝากท่านนักทุนไว้ด้วยนะครับ ดูเผื่อลุงด้วยนะครับ มีตัวไหนดีก็แนะนำมาให้ลุงด้วยนะครับ ลุงก็จะได้ไปพิจารณา คือใครบอกมาเนี่ยเราก็เชื่อแล้วเราก็ฟังนะครับ แต่ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยอยู่ที่ใจเราเองนะครับ เมื่อเขาบอกมาชื่อนี้นะครับ บอกมา LDO เนี่ย มันกำลังจะขึ้นนะลุง เราก็ต้องไปดูว่า LDO เนี่ย เป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ พอไปดูว่า LDO RSI เป็นยังไง MACD เป็นยังไง ดูทุก time frame ตั้งแต่ 3 นาที 5 นาที 45 นาที 1 ชั่วโมงไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะเราจะเข้าตอนไหนดีนะครับ แล้วมันเป็นจังหวะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เราก็ไปต้องไปดูด้วยตัวเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลุงแนะนำว่าการเข้ามาดูคริปโตเนี่ย เพื่อที่จะสร้างความรู้ให้เราเองว่าเข้ามาดูในกลุ่มเนี่ยทุกคนรู้อะไรบ้าง แล้วนำสิ่งที่รู้แล้วไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับด้วยความเคารพนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะนำสิ่งที่รู้แล้วลองไปทำดูนะครับไอ้ที่ลุงบอกไปบางทีมันอาจจะไม่ถูกบ้างก็ได้ท่านก็เอาทฤษฎีอื่นเข้ามาหักล้างบ้างก็ได้นะครับ แต่นะครับเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันจะไปไกลแค่ไหนนะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันไปไกลแค่ไหนนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับสิ่งที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการดูว่าไปไกลไม่ไกลนะครับ ลุงจะแนะนำว่าควรจะดูจาก Fibonacci Expansion นะครับ เคาะหนึ่งครั้งลากขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลากมาที่มันย่อมาล่าสุดนะครับ เคาะนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมันดูว่า 0.618 หรือ 80% ของมันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ผลนี้จะไปที่ 4 ล้านนะครับเห็นไหมครับ4 ล้านนะครับ คือราคาเนี่ยมันจะค่อยๆวิ่งขึ้นไป ไปที่ 10% 20% 30% 40% ไป 80% ราคาจะไปตามเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าหรือภายในเดือนนี้เราจะได้เห็น4ล้านนะครับเพราะว่า 80% มันโชว์ออกมาแล้วว่าราคาจะไปที่4ล้าน ส่วนจะไปได้เร็วหรือจะไปได้ช้ายังไงนั้นมันก็อยู่ที่ RSI อยู่ที่ MACD นะครับ อยู่ใน time frame แต่ละ time frame นะครับอันนี้ time frame one day เขาบอกว่าราคากำลังจะไปแตะที่เส้น overbought แล้วนะครับจะไปแตะที่ overbought หรือ oversold แล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคาจะใกล้ขึ้นไปนะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นไปแตะแล้วก็จะวิ่งลงมาวิ่งขึ้นไปแตะแล้ววิ่งลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือจังหวะขาขึ้นที่เราสามารถพยากรณ์ได้ นะครับเรารู้แนวทางของมันได้ง่ายๆนะครับ เพราะนั้นทุกท่านก็ลองนำไปใช้และพิจารณาดูแต่อย่าเพิ่งเชื่อลุงทุกสิ่งทุกอย่างจนกว่าท่านจะได้พิจารณาด้วยตัวท่านเอง แล้วเราก็ไม่ต้องไปตาลายนะครับไปใช้เครื่องมือมากมายใช้เส้นนู้นเส้นนี้ให้มันมา เส้นมา เส้น MAV 200 วัน MAV 100 วัน 90 วันอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ว่า ดูส่วนใหญ่ของลุงลุงก็ใช้อยู่แค่4ตัวนี้นะครับ ก็สามารถตัดสินใจได้แล้วแล้วก็จะมีตัวที่บวกเข้ามาก็เป็นตัวเสริมก็คืออย่างเช่น Fibonacci Retracement ดูจากสูงสุดลงมาต่ำสุดแล้วก็ Fibonacci Expansion ดูจากล่าสุดขึ้นไปถึงสูงสุดว่ามันจะไปที่เท่าไหร่ อันนี้ทุกท่านหวังว่าทุกท่าน จะพอเข้าใจและดำเนินการได้นะครับหลังจากที่ดูคลิปของลุงจบนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นทำให้เป็นแล้วเราก็รู้ว่าพอทีนี้เราก็จะไม่ต้องไปอ้างว่าไม่มีเวลา ถ้าเกิดเราเข้ามาดูแค่นี้เราใช้เวลาเท่าไหร่ครับถ้าเปิดเราก็ลากเส้นแค่นี้ ไม่ถึง2นาทีหรือ3นาทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอ้างแล้วนะครับว่า ฉันไม่ค่อยมีเวลาฉันอาจจะต้องไปทำบุญ <laughs> ฉันจะต้องเข้าวัดเข้าวาฉันจะต้องเดินทาง ฉันจะต้องขับรถ ฉันไม่มีเวลาดูนะครับ ในระหว่างที่คุณจอดหรือเบรกเข้าอะไรพวกนี้3นาทีคุณก็ดูได้แล้วนะครับในแต่ละวันนะครับในแต่ละตัวนี่ มันไม่ต้องมานั่งเป็นข้ออ้างว่า ฉันไม่มีเวลาหรอกเธอ นะ ฉันมันเป็นคนยุ่งคนไม่ค่อยมีเวลาฉันจะต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเจียดเวลาออกมาสักเล็กน้อย แล้วคุณมีทักษะคุณรู้แล้วว่าดูตรงนี้ตรงนี้ก็จบแล้วดูตรงนี้ตรงนี้ก็รู้เรื่องแล้ว คุณก็มาเปิดดูแค่นั้นเองแค่คุณหยุดเรียนรู้ซะก่อน หยุดเรียนรู้แป๊บเดียวพอเรียนรู้เสร็จปุ๊บต่อไปก็ไม่ต้องมาดูเวลาทั้งวันก็ไม่ต้องใช้เวลาทั้งวันในการดูใช่ไหมครับพอเรารู้เสร็จ รู้จุดไคลแม็กซ์ของมันรู้จุดสูงสุดหรือจุด ที่มันจะต้องไปนะครับอย่างตัวนี้มันจะไปที่4ล้านนะครับ เมื่อเรารู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเอาแล้วทีนี้เราก็เก็งกำไรได้เลยว่าถ้าตอนนี้มันจะไป4ล้านตอนนี้มันมีอยู่3ล้าน4เราจะทำยังไง ทีนี้ก็เป็นปัญหาง่ายๆถัดมาว่าเราจะเตรียมเงินยังไงแค่นั้นเองตอนนี้กำลังจะพุ่งขึ้นไป ก็ต้องเตรียมเงินยังไงแค่นั้นเองนะครับอันนี้ลุงก็เล่าให้ทุกคนนั้น ได้มีอีกทักษะหนึ่งถ้าเกิดเราคิดอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะดูง่ายขึ้นนะครับ คือไม่ต้องคิดแล้วก็มีข้ออ้าง เพื่อทำให้เราติดลบนะครับ แต่เราคิดบวกแล้วใช้สิ่งที่ดีๆคิดไปในทางที่ดีคิดบวกนิดเดียวราคามันก็บวกเพิ่มขึ้นมาทุกคนก็ได้กำไรกันทุกคนนะครับ แค่คิดดีๆแค่นั้นเองและทำดีแค่นั้นเองนะครับ ก็ ฝากทุกคนกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เป็นประจำนะครับ สามหลักสิ่งสามสิ่งที่เราใช้ยึดมั่นในชีวิตของเรานะครับก็คือการรักษาศีลนะครับไม่เบียดเบียนใครนะครับ แล้วก็ ต้องมีเมตตาจิตนะครับในการทำทานนะครับแล้วก็ จบแล้วทุกวันทุกคืนก่อนนอนต้องมีการภาวนานะครับ แล้วก็ในการภาวนาจะทำให้เราเกิดสมาธินะครับเกิดสมาธิแล้วก็ มีพลังนะครับเมื่อทำสามสิ่งนี้ในทุกๆวันนะครับท่านจะได้รับบารมีนะครับบารมีของท่านจะยิ่งขึ้นหน้าตาจะสดใส นะครับมีความอิ่มเอิบนะครับ ไม่เชื่อลองทำไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วไปถามคนอื่นในข้างๆรอบกายของท่านว่า เห็นฉันเป็นอย่างไรบ้างราศีของฉันมีหรือยังนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีราศีสร้างบารมีกับตัวเองมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแค่ทุกคนคิดง่ายๆและทำแค่นี้เองนะครับก็เหมือนอย่างที่ลุงมาเล่าให้ทุกคนฟังและเข้าใจในเรื่องกราฟ เสร็จแล้วท่านก็ไม่ต้องใช้ข้ออ้างว่า ฉันไม่มีเวลา เวลาฉันไม่มีฉันจะต้องเวลาฉันสำคัญกว่า จะเอาเวลาไปดูนู่นดูนี่สำคัญกว่าที่จะมาดูไอ้เรื่องเล็กๆแค่นี้ แล้วเงินแค่นี้ฉันก็ไม่คิดว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ ก็ลองคิดกลับกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับทุกคนครับ ถ้าทุกคนใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์นะครับ และเข้าใจในสิ่งนั้นนั้นจริงๆมันไม่ต้องใช้เวลาเยอะใช่ไหมครับ ก็แค่นี้นะครับก็เล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะครับ อย่า <laughs> มีอคติต่อกันนะครับแล้วก็อย่าไปซีเรียสกันนะครับเพราะชีวิตของคนเรานั้นก็มีเส้นทางของแต่ละคนไปนะครับ ยังไงแซ่ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในแต่ละเส้นทางนั้นๆนะครับด้วยความเคารพนะครับและหวังดีนะครับไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปนะครับเรามาดูกันว่าลุงจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ท่านฟังแล้วก็ทำให้ท่านนั้นมี เขาเรียก มี mindset ที่คิดบวกนะครับอย่างไรนะครับในตอนต่อไปสวัสดีครับ
바이바이.
시시 많이 들어 주 세 요.
들어 주 세요.
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster.